โมซัมบิก ประเทศชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกที่เคยตกเป็นอาณานิคมของโปรตุเกสยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ท่ามกลางความยากจนและการกดขี่ชาวโมซัมบิกหลายล้านคนถูกใช้แรงงานเหมือนทาสในดินแดนของตัวเอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง FRELIMO หรือแนวร่วมปลดแอกโมซัมบิกถือกำเนิดขึ้น จุดชนวนสงครามปลดแอกอาณานิคมที่ยาวนานถึง สิบ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โมซัมบิกได้รับเอกราช แต่เส้นทางสู่สันติภาพกลับไม่เคยเกิดขึ้นจริง กลุ่มติดอาวุธ RENAMO ที่ได้รับการสนับสนุนจากโรดีเซียใต้และแอฟริกาใต้เปิดฉากสงครามกลางเมือง กับรัฐบาลคอมมิวนิสต์ FRELIMO ที่เพิ่งได้รับอำนาจ นาน สิบหก ปีที่คนทั้งประเทศจมอยู่ในไฟสงครามกลางเมืองนองเลือด กว่า หนึ่ง ล้านชีวิตต้องตายอีกหลายล้านไร้บ้าน นี่คือซีรีส์ ห้าสิบ ตอน ที่จะพาคุณไปสู่ทุกแง่มุมของสงครามกลางเมืองที่โหดร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในแอฟริกา จากเหตุผลทางอุดมการณ์ สู่โศกนาฏกรรมของประชาชน ยินดีต้อนรับสู่สงครามกลางเมืองโมซัมบิก ตอนที่หนึ่งจุดเริ่มแห่งเปลวไฟ